จากนั้นก็เราจะมาใส่ทิชชู่เราแล้วนะคะ ม้วนทิชชู่แบบนี้ คีบแกนกลางออก ประหนึ่งว่าเรา จิ๋วๆก็น่ารักเนาะ ประหนึ่งว่าเราดึงแกนกลางทิชชู่ออกจริงๆนะคะ จากนั้นก็ดึงไส้ในออกมาแบบนี้ อ๋อ ใช่ <laughs> แล้วก็มาใส่นะคะกับกล่องทิชชู่ของเราที่เราได้ทำไว้ แน่ดึงขึ้นมาให้สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ดึงเยอะไปหน่อยไหม <laughs> ถ้าเกิดว่าเยอะเกินนะคะ ก็ใช้กรรไกรตัดออกไปนี่ ชึบเรียบร้อย ทีนี้ด้านล่างนะคะ ฝาด้านล่างที่ปิดตูดเนี่ย <laughs> ปิดตูดจะโดนแบนไหมเนี่ย ปิดก้นกล่องนะคะ เราจะใช้อีวาโฟมแบบนี้เนาะ วิธีการทำก็ง่ายๆนะคะ เพราะอีวาโฟมจะ สามารถกดแล้วก็จะเป็นรอย เห็นไหมคะ เราก็กดลงไปแล้วก็ตัดตามรอยซ้อน2ชั้นแบบนี้เป็นฝานอกกับฝาในนะคะ แล้วก็ปิด ลงไป ชิป นี่ จึ๊บ โฟกัสไหมเนี่ย เรียบร้อยเห็นไหมคะ สวยงามมากเลยแค่นี้เอง เพื่อนๆก็จะได้กล่องทิชชู่จิ๋วๆนะคะ เอาไว้เล่นแล้ว ดึงกระดาษเช็ดมือหน่อยสิ จึ๊บ แง่ มาถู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  <laughs> น่ารักไปอีกแบบนะคะ เอาไว้ตกแต่งบ้านตุ๊กตาของเรา เอาไว้ให้ตุ๊กตาของเราเล่นนะคะ เพื่อนๆคนไหนชอบฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะคะ ทำเล่นกันและอย่าลืมเอามาอวดกันนะคะ ฝากติดตามผลงานของป้านุชได้ในช่องของบ้านตุ๊กตาไอดารินะคะ มีทางช่อง YouTube TikTok Facebook นะคะ ขอบพระคุณมากๆที่ติดตามกัน ขอให้มีความสุข สนุกกับทุกสิ่งที่ทำและสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ